ม่วนคือหยังเอาหญ้าหวาย แม่ลำอยู่ก็คือฮอดหญ้าหวาย คือสิขาวจุนพูนอยู่ว่ะ พูนนะพูนนะ หน่อขาวจุนพูนอยู่ หัวมันนะเป็นตะตั้งตะตั้ง ตะเปาะตะเปะอยู่ ก็บอกมนุษย์ทุกคนไม่ต้องสับสนกับโลกเลยนะ ขอให้ตั้งจิตภาวนาทุกอย่างนานาเดี๋ยวมันจะดี คนต้องกลัวความตาย พาลูกชายลงทง เบิ่งอัน หาผู้สาวมาเพาะ เขาจะว่าผู้บ่าวคือดูแท้ มีผู้สาวหรือบ่
บ่ครับบ่มี
ฮะ ไผละสิ
อามเสียบ่อาม
ผู้บ่าวคักมันต้องมีแหละ แต่แม่เฒ่าปานนี้แม่ยังมี
แต่ก็มันบ่มีเนาะ
บ่ซื่อบ่สัตย์กูว่าแต่กูบ่ซื่อบ่สัตย์ผู้เดียว <laughs> บ่ซื่อบ่สัตย์เบิดประเทศ แม่ว่า โอ้ยจะโมหัว ผู้สาวกับผู้สาวนักเรียนแล้วซ้ำนี่เนาะ สาวก็จะไปสนใจกับมัน ฟัดใจใส่ก่อนหาเงินก่อนลูกละ หาเงินมันได้หลาย ซื้อรถคันงามๆขี่ไป หมอลำ แต่กี่แมงเมาสามหล่อขี่ไปลำ ดังเลยได้
ดังล่ะ
แต่ว่ารถบ่อยู่
หมอเอาเด้อ
จังไดเนอกบ้าน สามหล่อแล่นก็ต้ยก็ต้ยมา ใครเนี่ยบ่ได้ไปลำไกล ขี่รถสามหล่อไปเขารถเอิ่นใช่ไหมอาย
อย่าอายได้มีหมอลำดังๆแม่
เออ อ้าวก็ได้ขี่สามหล่อก็ว่า มันมีสามหล่อขี่ก็ดีเป็นหยังบ่มีที่มันสิหายแม่ว่า นี่เขาก็สีดนั่นล่ะแต่ว่าแม่หังเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปสนังก็เบิดไปนำ เฮ็ดไปเฮ็ดบ่เศร้ามันก็แล้วอยู่ตัว มันหนังแดดแห้งกลางเว้นนั่น แดดหลายแม่ก็สู้บ่ได้ ว่านแห้งฮ้อนแห้ง ฝนปะย่อยโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กมา3 เม็ด เอา
มื้อก่อนน่ะตกแฮงอยู่บัด
ยามมันแดดเฮาก็อยู่ เนาะ ยามมันเช้าแดด มาเฮ็ด มีซุมื้อนั่นนะ ยังหนาแสนยาน แต่มันต้องขุดง่ายเพราะว่ามันน่องเนาะ ไถเขาจะขนไว้นะ
ดินมันผุดีอยู่
ดินน่องดิ ว่าเห็นมาคนให้อีกอยู่ คนแหน่บักหลามันหลายแห้งว่ะ มันสิ บ่ได้กินข้าวได้แม่ว่า ก็ต่อแต่ยามันก็ตายแต่ใบมันยังเอามันบ่ตาย หากมันบ่ตาย
ให้แม่ก็แม่เบิดแล้วบ่
กำลังกาย นั่ง โอ้ยอันสิริพรเอ้ย สิริพรอุ่นเรือน เดี๋ยวเอาหัวหนังสือก่อนลำไปบ่ลูกหลา ได้ยินไผดอก มันสงสัยอุ่นเรือนกับสิริพรนี่ล่ะ มันแม่ต้องการสิใส่ล่ะลูกเอามาเด้อ เพราะว่าลอกไว้ในหันเบิดทุกคนนะ ออกจกตัวนั้นยังบ่เหยียบหำแอนเลย อันขี้ดินถมน่ะบ่ตายเด้ คืน ยามไปลำเขาว่ามือคืองามเด้อนะ บ่คือเดือนตอนเฮาสางขี้ดิน
นี่คือหนุ่มคือนี่
เออ
ควาน
งามตัว ล้างเอา มาเบิ่งติละยามนี่ กวดขี้ดินกุ้นกุ้นกวดขี้ไก่กุ้นกุ้นโลดนะแม่ สาขี้ไก่ใส่อันนั้น ไอ้ผักบัว เหม็นเป็นตะนายเจ้าของเหม็นอยู่หั่นน่ะผู้เดียว ฮะ
แม่เบาแล้วคือบ่มาเล่นนำแม่ส่ง
เอามันไปตายใส่บุนี่ ยากมัน หำหำเงาหนึ่ง
เนี่ยทางห้องหัน
<coughs> ม่วนนี่แม่มาขุดมันแห้งนะท่านเอาไฟมาต่ำอยู่ ไม่ดีเป็นตะไน แห้งที่ละ ฝนบ่ได้ห้ามจักเทื่อ ไอ้มันหัวมันตายนะหัวมันก่อนหัวมันยืนแห้ง มาน้ำขี้งัวแม่ซื้อขี้งัวมาแต่โคราช ก็มันสิมีแต่กินบ่มีได้ ชิมก็มาใกล้ๆโดนทำ
มีเขียดบ่แม่นแถวเขียดเนาะ
มี ไต่บ่มาแรง นั่นสนามกีฬา ก็ไต่ในมือละสองถ้วยสามถ้วย มันก็ขึ้นไปเนาะยามแมลงก็ขึ้นไปมันซุ่ม ปลามันแม่ว่าสิอึดวิแต่ตัวหมกหมก
เขียนน้อยแต่บ่เป็นไตเป็นแต่เขียนมือ
เขียดหมกเขียดหมกบ่เห็นเลย เขียดหมก เขียดตะป่องหมกดิ บ่เห็นหยังดอกเด้อว่าหยังก็บ่เห็นดอก เพราะว่ามันแดดดับตะเวน <coughs> ขี้ดินก็ไงใส่โทรศัพท์นวลอุบหุบ ถ่ายดูได้เขาก็ขี้คร้านเว้านะ ถ่ายอยู่บนมือเอาโลด <laughs> ยังตาจะสด อยู่ได้ก็อยู่ได้น้ำสด เขาบ่มีกินกระจ้างหัวมึงว่าแต่มีสด แล้วก็แต่งเป็นกลอนลำไม่ใหญ่สดทันที แต่ง
เรียงกวนไทยสด
แต่งใส่เจ้าของ มันยากเลยคันสิแต่ง ยากแต่มันบ่จักแต่ง ผู้ใดรับทักอีหยังมา ปองเป่งปองเป่งปองเป่ง แดดลมลมตก
นี่เฮียนให้ดังนั้นนะ